Hold up.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีมันมาแจกกันอีกแล้วนะครับ เป็นเจ้าอ่าเสียง Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ ท่อ ร้อยยี่สิบห้า นะครับ เครดิตนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนคนโมลง Android นะครับ ก็คือแอดชาญของเรานะครับ คนเก่าคนเดิมนะครับ อ่าก็ต้องขอขอบคุณรถ ร้อยยี่สิบห้า สวยๆจากพี่เอกด้วยนะครับ นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลด mod กันได้นะครับ พิมพ์เลยใน Facebook นะครับ ก็คืออ่า E A K Z E R O สามหนึ่ง นะครับ ก็ค้นหาก็จะเจอเลยครับ คนแรกเลย โอเคครับ ก็โอเคครับ ไปฟังเสียงกันเนาะ หลายคนนะครับ อาจจะใส่เครดิตผิดนะครับ คันนี้นะครับ ที่จริงแล้วเป็นรถของพี่เอกนะครับ เสียงรถก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้กูพูดมากไปแล้วคลิปนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ไปละ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.